สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน FC แอดมินทุกท่าน เช้านี้ แอดมินอยู่ที่ชุมชนเก่าของปากเกร็ดครับผมทางทิศเหนือของสะพาน แม่น้ำพระราม 4จุดนี้ก็เหมือนกับมันจะ ต่ำนะเวลาน้ำมาค่อนข้างที่จะขึ้นสูง นี่รับเดินเล่นก่อนครับผมมาดูน้ำ <laughs> มาดูน้ำ ถ้าไม่ติดเครื่องสูบน้ำออกก็อยู่กันลำบากเหมือนกันนะโดยเฉพาะบ้านเนี่ยบ้านที่บ้านไม้ ใต้ถุนสูงเนี่ย ช่วงเช้าๆอาจจะไม่ เช้านี้อาจจะไม่ดูน้ำไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แต่เมื่อวานก็น้ำเยอะอยู่แต่ วันนี้วันที่ 7แล้ววันที่ 7นะตรงนั้นเห็นน้ำไหมฮะ นั่นแหละครับผม โอ้ เข้าบ้านแล้วตรงนี้เข้าบ้านแล้ว ตามหลักการเขาก็ต้องเอากระสอบทรายมาขวางไว้ก่อน ตามหลักการเพราะว่าข่าวมา สักพักหนึ่งแล้วว่าเขาปล่อยน้ำจากเขื่อนเจ้าพระยา 2,500 ลูกบาศก์เมตรต่อ ลิตรต่อวินาทีโทษทีนะเขาทำตรงนี้ สลับเดินเข้าชุมชน บางวันมันน้ำขึ้นอ่ะ มีวันนี้ที่ลดลงหน่อยเมื่อวานมาก็เยอะอุ้ย กระสอบทรายนี้กั้นไว้เพื่อไม่ให้น้ำไหลเข้ามาหลัง ด้านหลังของ กระสอบทราย คนที่อยู่ฝั่งติดแม่น้ำก็อยู่ลำบากหน่อยนึงโอ้วันนี้น้ำลดลงอยู่ฮะน้ำลดลงอยู่สถานการณ์วันนี้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เมื่อวานมาน้ำเยอะ เป็นช่วง สภาวะของน้ำขึ้นน้ำลง ในแต่ละวัน โอ้วันนี้ก็น้ำลงอยู่ตรงนี้น้ำลงอยู่ เมื่อวานน้ำขึ้น เดินลำบากเมื่อวานนี้ เสือเริ่มน้ำเริ่มลงแล้วแต่ว่าทำไมก็บอก6 ถึง 9นี่น้ำจะเยอะ
เก้าไม่ขึ้นหน้ามาเลย
ปี 54น้ำปี54ขึ้นถึงหลังคาเลยใช่ไหม
เออ เราก็โถมเนี่ยขึ้นไปดังๆในเราไม่ขึ้น
เหรอ โอ้แล้วชาวบ้านเขาอยู่ตอนนั้นผมไม่ได้เข้ามานามาผมไม่ได้มาดูเลยนะแล้วก็อยู่กันหลบลี้หนีหายไปอยู่ต่างจังหวัดกัน
บ้านเขาก็ขึ้นกัน
<laughs>
ลงไปแล้วนู่นเดือนสอง
โอ้เหรอแต่ก็ยังมีคนอยู่อะเนอะตอนนั้นแต่มีอยู่
ยังมีคน อยู่มันทิ้งบ้านได้แล้วพวกงัดที่ไหน
เออนะ
ได้นะ
โอ้ดูเนี่ยมันขึ้นหลังคานี้ปี54แล้วโดนหมดอะ
หมด
โอ้
เพราะเขากักอยู่นะเขากักอยู่ไม่ให้มาทางนี้
ฮะ ใช่
ประมาณนี้ก็ หมดในหา
แต่เขากักฝั่งนี้
เออ
แต่ฝั่งนี้เขาไม่ได้กักไม่ได้กัก
เราไม่กัก
กักฝั่งนี้ เออ
เทศบาลโรงพยาบาลแล้วก็ไปยันไหนไหนไหนเนี่ย
เนาะ
ฝั่งเนี้ย
โอ้โห
โรงเรียนเรากัดแค่แถบเนี้ยแถบเดียว น้ำท่วมท่วมแถบนี้แถบเดียว
อือฮึ ท่วมแถบนี้แถบเดียว
เออไม่เข้านี้
นะครับเนี่ย <laughs>
แต่เข้าไปโรงพยาบาลหมดเทศบาลหมด
ทั้งเทศบาลทั้งห้างทั้งอะไรในเศรษฐกิจพังหมดแล้วเดี๋ยวปากเกร็ดปี54โอเคครับผมไปแล้วนะครับคุณลุง
เมืองทอง ครับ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 โอเค
ครับผม อ่าฮะ พอดีแอดมินแวะคุยกับคุณลุงเขาเล่าให้ฟังแต่คุยกันเยอะอยู่ครับผม คุยกันเยอะ แต่เพิ่งมาตัดเข้าไปช่วง กำลังจะจากกันว่าปี54เนี่ยปี54น้ำมันท่วมฝั่งเนี้ย ท่วมหลังคาท่วมกำแพงนั่นกำแพงเนี่ย โอ้โห สบายใจได้ครับปีนี้ไม่น่าจะท่วมมากกว่านี้แล้วล่ะเพราะน้ำเหนือมัน ถึงลงมาก็จริงแต่ว่าก็น้อยอยู่ เพราะว่ามาดูวันนี้น้ำยุบแล้ว น้ำยุบแล้ว ถึงแม้จะมีแบบนี้แต่ว่าก็ น้อยกว่าเมื่อวานน้อยกว่าวันก่อน นี่แหละครับเขตชุมชนเก่าของปากเกร็ดถ้าใครอยากจะมาเดินเที่ยวเดินเล่นดูแหล่งชุมชนดูวัดดูวาและศาลเจ้าศาลจีนก็อยู่ข้างหน้านี่แหละครับผม เนี่ยน้ำมันซึมเข้ามา จากซึมมาจากแม่น้ำเจ้าพระยา ดีหน่อยนะวันนี้เนาะไม่ดีไม่เหมือนเมื่อวานเนาะ น่าจะเป็นน้ำตกค้างเมื่อวาน <laughs> แต่อย่างว่านะน้ำมันจะเริ่มลดลงช่วงกลางวันมันจะมาโน่นทุ่มหนึ่งอ่ะเพราะว่ามีทะเลหนุนน้ำทะเลหนุนแต่ว่าโชคดีหน่อยช่วงนี้เขาไม่ได้ปล่อยน้ำ ลดการปล่อยน้ำลดปริมาณน้ำจากเขื่อนเนี่ยนะเขื่อนเจ้าพระยาที่จังหวัดชัยนาท นี่แหละครับผมศาลจีนที่แอดมินพูดถึงเมื่อกี้เนี่ย ก็ไม่ใช่แค่เกาะเกร็ดอย่างเดียวนะถ้าใครชอบเดินดูชุมชนนะนี่แหละครับย่านชุมชนเก่าแก่ของอำเภอปากเกร็ดใกล้ๆคือตลาดใครมายามเช้าเนี่ยก่อน10 โมงเช้าก็จะเห็นตลาดเช้า ของเยอะแยะ นะโอเคขอบคุณมากครับผมขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณ ทุกไลค์ทุกแชร์ขอบคุณ ทุก love นะครับผม เจอกัน EP ต่อไปครับ